สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ ก็จะพามาชมเจ้าฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ครับเก่านอกครับ ขนาด110แรงม้าครับก็มาชมในคลิปที่2กันต่อครับ กับผาน 3x26 ครับ ก็เป็นรถขนาด2เพลาครับ ก็ไถไร่ครับวันนี้ เสียงเทอร์โบนี่ จะดังเพราะมากครับ รถใหญ่ในขนาดเครื่อง4สูบครับ ตัวแรงครับ รอยไถนี่สุดจัดมากครับ รถแรงม้าใหญ่ๆอย่างนี้ก็ ไถได้แบบสบายๆครับ รถคันนี้ก็ เอามาใช้ในงานไร่โดยตรงแล้วครับ เวลาปลูกอ้อยผมไปถ่ายคลิปนี่ หางก็จะยกได้เยอะครับ เพราะว่าเป็นรถขนาด110แรงม้าครับ รถใหญ่ก็ทำงานคล่องตัวครับ ดินก็จะเหนียวครับแถวนั้น ดูรอยไถเลยครับสุดจัดเลย วันนี้ก็น้องชายเรียกมาถ่ายคลิปครับ หรือว่าเสี่ยเอ็ม ไม่ได้ไปดันดินครับ ก็เลยเรียกมาถ่ายตัวแรงครับ รถฟอร์ดนี่ถือว่าเป็นรถที่แข็งมากๆครับ แถวบ้านผมนี่30-40 ปียังทำงานได้สบายครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือกินน้ำมันครับ จะไม่ค่อยประหยัดน้ำมันเท่ารถรุ่นใหม่ครับ แต่ว่า ข้อดีของเขาก็คือ ความทนครับ แรงดีใช้ได้ครับ ถ้าใครที่ชอบความทนทานและความแรงก็ ยกให้เจ้าฟอร์ดนี่แหละครับฟอร์ดรุ่นนี้ก็ถือว่า ไม่ใช่ฟอร์ดในตำนานนะครับ เพราะว่าฟอร์ดในตำนานก็เป็นรุ่น77รุ่น 5,000 รุ่นแหละครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ทันสมัยขึ้นมานิดหน่อยครับ เพราะว่าเป็นรถนอกครับรถรุ่นนี้ ก็น่าเล่นครับ สำหรับตัวผมนะครับ FC ท่านไหนที่ชอบรถไถฟอร์ดก็ลองเอาไปศึกษาดูครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณสำหรับ FC ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมในช่องของผมครับ ก็ 1,400 ผู้ติดตามแล้วครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ คอมเมนต์ทุกๆท่านครับที่ให้ความรู้ครับ ผมก็พยายามปรับปรุงช่องให้ดีขึ้นครับ สำหรับการแนะนำต่างๆครับ วันนี้ก็ เอาใจแฟนๆรถไถฟอร์ดครับ ที่ชอบรถใหญ่ๆอย่างนี้ครับ แรงม้าถึงก็ ไปได้สบายแบบนี้แหละครับ แถวนี้ก็ข้าวก็จะเกิดเยอะครับ ดูดิครับ มีแต่ข้าวครับ ก็ไถทิ้งเหมือนเดิมครับ เพราะว่า เริ่มเตรียมดินกันแล้วครับ ต้นไม้ก็จะเยอะก็รถใหญ่ๆอย่างนี้ก็จะไถยากครับ เพราะว่าถอยเก็บแต่ละทีนี่ ไม่เหมือนคันเล็กนะครับ รถแถว เขตนี้ก็ถือว่าใหญ่สุดแล้วครับ ขนาด110ครับ ก็จะหาค่อนข้างหาดูยากครับ ผาน CMT นี่ถือว่าทนมากๆครับ เวลาไถไปโดนตอโดนอะไรนี่ ก็ถือว่าเป็นผานที่แข็งครับ สำหรับผมติดตามรถไถหลายๆคันนะครับ เสียงส่วนใหญ่ก็จะว่าทนครับสำหรับผาน CMT นะครับ คนไหนที่ชอบจ้างเป็นชั่วโมงก็ผมแนะนำให้จ้างรถใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ เพราะว่าชั่วโมงก็ชั่วโมงละ500ถึง600ครับ ก็จะคุ้มค่ากว่ากันครับ ผมก็จ้างไปแล้วครับชั่วโมงละ500ก็ คุ้มค่าสุดๆครับสำหรับรถใหญ่ๆนะครับ แต่จ้างรถเล็กไปก็จะเสียเปรียบครับ แต่ว่าถ้าจ้างรถใหญ่ๆแบบนี้ไปก็ถือว่าได้งานกว่ากันครับ งานก็จะออกดีครับ แต่ถ้าเอารถเล็กไปก็ งานก็จะช้าครับ แรงดีใช้ได้ครับ ถ้าได้ไปดันดินนี่ผมว่าสุดจัดเลยครับรถรุ่นนี้ ก็ผมเห็น108ทำงานของ รถค่ายหนึ่งแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นรถใหญ่เหมือนกันครับ ขนาดรถ108แรงยังแรงเลยครับ ถ้าตัวนี้110ผมว่ายิ่งที่สุดจัดเลยครับ ผมเห็น108ดันดินมาแล้วครับ ยังแรงเลยครับถ้าได้110อย่างนี้ไปเนี่ยผมว่า น่าจะมันครับ รถใหญ่ๆอย่างนี้เป็นเครื่อง4สูบนี่ ก็ถือว่าแรงใช้ได้ครับ ก็คันนี้ก็ มีเทอร์โบติดไปด้วยก็ ถ้าเทอร์โบนี่ผมศึกษาดูแล้วครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ10แรงม้าครับ สำหรับเทอร์โบลูกใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าลูกเล็กก็อยู่ที่ประมาณ5แรงม้าครับ แต่ถ้าเทอร์โบลูกใหญ่ก็ขึ้นมาประมาณ10แรงม้านี่แหละครับ เพราะว่าก็มี FC ถามเข้ามา บ่อยครับ ว่าติดเทอร์โบข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง ก็ รถที่มีเทอร์โบนี่ก็จะเพิ่มแรงม้าขึ้นมาเยอะครับ รถก็จะคล่องตัวครับ แต่ถ้าไม่มีเทอร์โบ รอบก็จะช้าครับ แต่ว่าก็จะประหยัดน้ำมันกว่ากันครับถ้ามีเทอร์โบขึ้นมาก็จะกินน้ำมันกว่ากันนิดหน่อยครับ สำหรับตัวผมที่ศึกษาดูมานะครับ ก็วันนี้แดดก็ร้อนครับ ก็มาเก็บภาพ ไปฝาก FC ครับวันนี้ เสียงเทอร์โบนี่โอ้ดังเพราะมากครับ เทอร์โบก็ลูกใหญ่ๆอย่างนี้ก็สุดจัดเลยครับ รถรุ่นนี้ใช้ใบมีดด้านหน้าไม่ได้นะครับ ต้องถอดออกครับ เพราะว่าใบมีดด้านหน้าก็จะค้ำครับ ต้องถอดออกก่อนไถครับ ดูดิครับ แรงดีใช้ได้เลยครับ เสียงเทอร์โบนี่ดังเพราะมากครับ ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ